ด่วนผู้จัดการยืนยันแล้ว แฟนสาวปราบพัวพัน Forex ทรีดี เรียกว่ารวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ระบุถึงนักแสดงอักษรย่อปอปา เกี่ยวพันกับคดีแชร์ สองพัน ล้าน Forex ทรีดี ซึ่งตอนแรกชาวเน็ตก็เดากันไปต่างๆนานา ต่อสายตรงโทรหาผู้จัดการปราบทันที ได้รับคำยืนยันว่าปราบไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับคดี Forex ทรีดี แต่ยอมรับว่าแฟนสาวพัวพันกับคดีดังกล่าวจริง เนื่องจากเป็นอดีตภรรยาของอภิรักษ์ ผู้บริหารแชร์อภิมหาลวงโลก แต่ได้หย่าขาดจากอภิรักษ์ แล้วจึงมาคบกับปราบ กระทั่งถูกรวบตัวและคุมตัวส่งทัณฑสถานหญิงกลาง ไปพร้อมกับกลุ่มของนางเอกดัง พิงกี้สาวิกา ปราบยอมรับว่ารู้ว่าแฟนสาวมีความเกี่ยวข้องกับแชร์ Forex ทรีดี แต่ยืนยันตนไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของแฟนสาว ไม่เกี่ยวกับตน พร้อมให้พิสูจน์ได้ โดยตอนนี้กำลังปรึกษากับผู้ใหญ่ว่าจะออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองเร็วๆนี้